สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ สิบเจ็ด ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเล่นลูกกลิ้งนะครับ เล่นลูกกลิ้งท่ายืนนะครับ บางคนบางท่านบอกว่าเล่นลูกกลิ้งผมเล่น สิบ ครั้งเท่านั้นท่ายืนนะครับ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยท่ายืนมันตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนว่ามัน ได้เต็มๆนะครับท่ายืนนะครับในส่วนตัวผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่จะเล่นเยอะกว่านั้นก็เป็นเรื่องที่ดีถ้าเล่นได้นะครับ ก็เล่นหลายๆยกนะครับ แต่ว่าออกกำลังกายทุกท่วงท่า วอร์มร่างกายเสร็จเรียบร้อยก็เล่นลูกกลิ้งวันหนึ่งก็วันละสิบครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับในส่วนตัวผมนะครับแต่ก่อนผมจะเล่นท่า basic ท่า basic ร่วมด้วยนะครับ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ ส่วนท่ายืนผมเล่น สามสิบครั้งก็คือสามยกยกละสิบครั้งนะครับ ยกละสิบครั้งเป็นสามสิบครั้ง วันหนึ่งก็จะเล่นอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบครั้งนะครับ เล่นลูกกลิ้งนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือ คืออยู่ตัวแล้วผมเล่นแค่สิบครั้งแค่นั้นครับ วันละสิบครั้งอ่ะเริ่มครับ หนึ่ง นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ